สวัสดีครับ ผมชื่อปิงนะครับ เป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานพิมพ์ผ้า มีชื่อว่า สายรุ้งพิมพ์ผ้าอุตสาหกรรม เราอยู่ในวงการนี้มา 35 ปี เราเริ่มต้นจากโรงพิมพ์ซิลสกรีน 2 ปีมานี้เราเริ่มทำธุรกิจเกี่ยวกับโรงพิมพ์ดิจิตอล คือเริ่มพิมพ์ผ้าด้วยระบบ Sublimation ในส่วนของ Sublimation นี่ ความสำคัญอยู่ที่คุณภาพแล้วก็การตรงต่อเวลานะครับ เรื่องคุณภาพเรามีทีมงานที่พร้อม ด้วยความเป็นมืออาชีพ แล้วก็ด้วยความที่เข้าใจในงาน ส่วนเรื่องความตรงต่อเวลา ทั้งหมดนี้ต้องพึ่งพาอุปกรณ์แล้วก็เครื่องจักรที่เพียบพร้อม ในส่วนนี้เรายกให้ทาง INKSPA ดูแลทั้งหมด เราได้ใช้บริการทั้งตั้งแต่ หมึกกระดาษแล้วก็เครื่องพิมพ์ โดยเครื่องพิมพ์เรา เน้นเป็นเฉพาะของยี่ห้อ Epson เท่านั้น เนื่องจากเรามั่นใจในคุณภาพ แล้วก็อะไหล่ที่มี โดยทาง INKSPA มีอะไหล่ที่เพียบพร้อม แล้วก็อุปกรณ์ทั้งหมดครบวงจร คือหากถ้าเรามีปัญหาเนี่ย INKSPA พร้อมที่จะเข้ามาดูแลทำให้งานเราเดินต่อไปได้ นี่คือเหตุผลที่ทำให้เราส่งงานได้ตรงเวลา ผลงานของเรานี่เราสามารถพิมพ์ได้ตั้งแต่งานชิ้น แล้วก็งานที่เป็นหลานะครับสำหรับงาน Sublimation ถ้าหากว่าสนใจอยากจะพิมพ์ผ้ากับเราติดต่อมาได้ที่อีเมล sr.dgprint@gmail.com ครับ ขอบคุณครับ